ชาวบ้านต้นผึ้งตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพวกเขาทำผ้ามัดย้อมสีสันต่างๆส่งขายตามคำสั่งซื้อของลูกค้านะครับแม้การระบาดของโควิด สิบเก้า จะทำให้ยอดขายลดลงไปกว่าครึ่งแต่ก็ยังพอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวครับติดตามจากรายงานของคุณเกษมแซ่กือครับ
ชาวบ้านต้นผึ้งหมู่ที่สามตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน เร่งผลิตผ้ามัดย้อมหลากหลายสีสันเพื่อส่งขายตามคำสั่งซื้อของลูกค้า นางราตรีสุนันตะผู้ประกอบการบอกว่า แม้การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำให้ยอดสั่งซื้อลดลงไปกว่าครึ่งแต่ก็ยังพอมียอดสั่งซื้อเข้ามาบ้างพร้อมทำความเข้าใจกับลูกน้อง แม้ยอดเงินเดือนจะลดลงแต่ก็พยายามประคับประคองให้ทุกคนมีงานทำมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ ก็พยายามอยู่ด้วยกันให้ได้ แล้วก็ ลูกน้องเราทิ้งเขาไม่ได้ เพราะเราทำให้มานานแล้วเนาะ อยู่ด้วยกันไปค่อยๆพยุงกันไป ให้อยู่ได้ และทุกวันนี้ก็ยังมีงานอยู่นะคะ แต่ก็มีไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พออยู่ได้อยู่ พยุงกันไปก่อน
สำหรับการทำผ้ามัดย้อมต้องใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานานหลายปี เพราะหากกระบวนการผิดพลาดจะได้ลายที่ไม่สวยงามตามความต้องการของลูกค้า โดยเริ่มต้นตั้งแต่การมัด การลงสี และการย้อม ซึ่งเป็นแบบย้อมเย็นและย้อมร้อน รวมถึงกระบวนการแช่น้ำยาเพื่อไม่ให้สีตก ก่อนจะออกมาเป็นลวดลายต่างๆ
ตอนแรกเราต้องเริ่มจากการมัดก่อนครับ การมัดต้องมีหลายลายนะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดเอาลายไหนนะครับ ถ้าเราเรามัดออกมาแล้ว แล้วเราก็เอาไปไปหยอดสีครับ เราต้องทำเป็นศิลปะครับ ว่าจะใส่สีไหนให้มันสวยงาม ก็แล้วแต่เราจะใส่ครับ เวลาเราหยอดเสร็จแล้วเราก็ไปต้มกับ น้ำร้อนก่อนครับ แล้วก็ ใส่สีผสม แล้วแล้วแต่เราจะใส่นะครับ ให้เป็นลวดลายอีกอย่างหนึ่ง แล้วเราต้มเสร็จแล้วเรามาซักใช่ไหมครับซักซักเราไปปั่นให้แห้งก่อน
สำหรับราคาขายส่งสำหรับโรงย้อมของนางราตรี เริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามแต่ขนาด ส่วนเป็นชุดที่มีเสื้อและกางเกง เริ่มตั้งแต่ชุดละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งส่งขายไปทั่วประเทศ สำหรับพนักงานก่อนช่วงการเกิดโควิด สิบเก้า มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท เพราะมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่ขณะนี้รายได้ลดลงไปกว่าครึ่งแต่หลายคนก็เลือกที่จะทำงานต่อ และเข้าใจนายจ้าง ดีกว่าไม่มีงานทำเหมือนอีกจำนวนมาก และหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ก็จะทำงานเต็มที่อีกครั้ง เกษมแซ่กือ ThaiPBS รายงาน